สวีดัสสวัสดีครับผมสวัสดี FC แฟนคลับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้วันที่ 27 กรกฎาคม พศ 2566 ว่ากันว่ามื้ออื่นเริ่มจากมื้ออื่นแล้ว เนาะพี่น้องก็สิเป็นวันหยุดยาว หยุดยาวของสำหรับหลายๆคน ผู้ที่สิอยากเดินทางกับภูมิลำเนาหรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวทางใดก็ เป็นกำลังใจให้ครับขี่รถอย่าง ปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อว่าเดินทางโดยสวัสดิภาพว่าจังซั่นซะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา ติดตาม เรื่องราวเกี่ยวกับ น้องคำหล้าลำละคร ศิลปิน จากฝั่งสปป.ลาวที่ว่ากันว่ามาเดินตามฝัน ซึ่งรถแรก แรกเริ่มเดิมที่ ย้อนเส้นทางของน้องจังซี่กะได้ทักมา สมัครงานกับบอสโจยมนินทร์นามวงศาผู้นำสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ว่าทางบอสโจก็บ่ได้ตอบรับจักเทีย จนล่าสุดเมื่อ วันที่13กรกฎาคมที่ผ่านมาทางบอสโจก็ได้ทักไป ถามน้องว่าอยากมาขึ้นรายการแมวล่าบ่ น้องก็ตอบรับ ทันทีเนาะพี่น้องแล้วก็เดินทางมา มาแรกๆก็เป็นที่สนใจของ FC แฟนคลับโดยเฉพาะสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีแรงเชียร์แรงใจนี่เข้ามาเบิง บ่ว่าสิเป็นคลิปที่บ้าวตุ้ยไปสัมภาษณ์น้อง จังซี่ก็ยอดวิวกันเป็นแสนๆเนาะพี่น้องเนาะว่ากันว่า FC ให้ความสนอกสนใจหลายแต่ว่า ตอนแรกผู้ใดก็เชียร์กระดันว่าให้น้องขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ว่าหลังจากหันมาบ่โดนพี่น้อง กระแส ส่วนหนึ่งก็ตีกลับ ฟังเชียร์ก็เชียร์ ฟังแอนตี้ก็แอนตี้ ซึ่งว่ากันว่าเรื่องนี้กลายเป็นดราม่าจนบอสโจยมนินทร์นี่ต้องออกมาไลฟ์สดชี้แจง เหตุผลที่รับน้องไว้บ่ได้ แล้วก็บ่เคย เว้าจักเทื่อว่า ให้รับน้องมาอยู่กับวง บ่เคยเว้าจักเทื่อแต่ว่าที่เพิ่นชวนก็คือชวนมาขึ้นแม่รายการแมวล่าว่าน้องอยากมาบ่น้องก็มานั่นล่ะพี่น้อง แล้วบัดที่นี่ หลังจากที่บอสโจออกมาเคลียร์เนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับตัวบทกฎหมาย ว่านี่มันเกิด เหตุการณ์จังซี่สิให้ผมเข้าไปเสี่ยงได้อยู่บ่กฎหมายเพิ่นบอกมาจังซี่จังซี่การสิรับ แรงงานจากต่างประเทศมาจังซี่มันเกิดปัญหาจังซั่นจังซี่ มีการประโคมข่าวบ่ว่าสิเป็นยูทูบเบอร์ทางฝั่งไทยก็ดีทางฝั่งสปป.ลาวเองก็ดี มีการเฮ็ดข่าวเรื่องนี้หลาย แล้ว บอกพี่น้องไว้ก่อนว่าอยากให้พี่น้องทำใจให้เป็นกลางๆเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับน้องข่าวๆเกี่ยวกับน้องก็จังเข้าไปเบิ่ง เนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่สนใจเฮาบ่มักเพราะว่ามันห้ามกันบ่ได้ถ้าบ่มักก็บ่ต้องเข้าไปเบิ่ง บ่ว่าสิเป็นช่องใด เพจใดก็สร้างจังซี่ดีกว่าบ่ บางคนบ่มักก็เข้าไปคอมเมนต์บ่มักจังซั่นจังซี่ถึงกับขนาด ยูทูบเบอร์นี่ มีการเว้ากันหลายว่าเฮ็ดคลิปน้องแล้ว มี FC แฟนคลับแอนตี้คือว่าเจ้าเฮ็ดคลิปผู้นี้อีกข่อยก็สิเลิกติดตามเจ้าอีหยังประมาณนี้อยากให้พี่น้องเฮ็ดใจให้เป็นกลางๆนั่นละ แล้ว ชัดเจนล่าสุดแล้วละเพิ่นก็บ่รับบ่หยังแล้วบัดที่นี้ทางลูกชายยาสุภาพอีกผู้หนึ่งนั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านสายจวดแล้วก็ภรรยาของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะพรพิรดีเจ้าของวงหมอลำ เพิ่นอีกวงหนึ่งนั่นก็คือเพชรลำเพลิน ได้มาเห็น ก็สิด้วย ประเด็นใด แนวคิดใดก็บ่ฮู้นำเพิ่นละ อาจสิมองว่าน้องมีกระแส ถ้ารับไปอยู่กับวงแล้ว วงอาจสิมีกระแสดีขึ้น แล้วเพิ่นก็ได้มาเว้ากับยาสุภาพว่าถ้าสิเอาน้องราลำละครไปอยู่กับเพิ่นอยู่กับวงยาสิติดขัดบ่ ยาก็บ่ติดขัดเพราะว่าผู้นี้ก็ลูกแหม ผู้นี้ก็ลูก เพชรลำเพลินก็แตกออกมาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ละก็เป็นลูกยาสุภาพพอสงกรานต์นี่ละเพิ่นไปเฮ็ดก็ได้ก็เลยนั่นละ ก็มีการเว้ากันว่าก็ศึกษาข้อกฎหมายอิหยังให้ดี เสียว่าเพิ่นก็สิมีทีมกฎหมายมีหยังของเพิ่นให้คำปรึกษาอยู่เนาะพี่น้องเพิ่นก็จังรับเอา จนได้มีการผูกคอต่อแขนรับเป็นอีกหนึ่งสมาชิกของวงหมอลำเพชรลำเพลิน ใส่ชื่อเก่าพี่น้องคำหล้าลำละครเพชรลำเพลิน แล้วรับไปแล้วกับบ่รอซ่าเนาะพี่น้องเนาะ ทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ได้ ให้ ทางอาจารย์ซ้อเกษตรวิสัย นักคู่เพลงนี่ละแต่งเพลงให้น้องแล้ว ล่าสุดนี้ ทางอาจารย์ซ้อเกษตรวิสัยบอกเกินๆไว้โอ้โจทย์คือยากแท้ครับผมสิเฮ็ดได้ดีบ่นอแล้วในที่สุดกะแต่งออกมาแล้ว จนถึงกับว่า สิเข้าห้องอัด นั่นก็คือผู้ที่ เฮ็ดดนตรีแล้วก็ห้องอัด ควบคุมการอัดเสียง ใส่ไก่ใส่หยังกะบ่แม่นผู้ใดอื่นไกลอาจารย์สวัสดิ์สารคามเนาะพี่น้องอาจารย์ที่ว่ากันว่าคำวอดอยู่ในวงการหมอร้องหมอลำมาอย่างยาวนานแต่งเพลง เฮ็ดดนตรี ให้กับ ศิลปิน หมอร้องหมอลำในบ้านเฮา มาอย่างยาวนานมีชื่อเสียงโด่งดัง เฮาก็มาติดตามเบิ่งว่า ซิงเกิลคำหล้าลำละคร สิเฮ็ดออกมาได้ดีปานใด ยอดวิวสิหลายส่ำใด สิมีคนให้ความสนอกสนใจหลายบ่ แต่ว่าต้องยอมรับว่าหลังจากที่น้องคำหล้ามาขึ้นกับเพชรลำเพลิน กระแสของเพชรลำเพลิน ก็ ถือว่าดีขึ้นมาจากของเก่าหลายเติบมีคนเข้าไปติดตามเพิ่มมากขึ้นบ่ว่าสิเป็นในเพจและก็ในช่อง YouTube แล้วก็มีการปล่อยคลิปใน YouTube ในเพจออกมาจังซี่ก็มียอดวิวหลายขึ้น แม้กระทั่งการไลฟ์สดจังซี่ เกี่ยวกับน้องคำหล้านี่ลำละครนี่ก็มีคนเข้ามาเบิงมีคนเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่ก็มีทั้งดี อาจจะมีบางส่วนที่ บ่เห็นด้วย จังซี่เนาะพี่น้องเนาะอันนั้นก็แล้วแต่มุมมองของเพิ่น เพราะว่าเฮาไปตัดสินใจแทนเพิ่นบ่ได้ดอก ให้สิถูกใจเฮาบ่ได้เพราะว่าวงก็เป็นวงของเพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดจังใดก็เป็นส่วนของเพิ่นส่วนเฮานี่ถ้ามักก็เข้าไปติดตามไปเบิ่งไปเชียร์ถ้าเฮาบ่มักเฮาก็บ่ต้องเข้าไปเบิ่งไปเชียร์ ก็แค่นั้นล่ะนี่ก็บ่ได้เว้าเฉพาะน้องคำหล้าทุกๆศิลปินพี่น้อง อยากให้วงการหมอร้องหมอลำมันเฮามันมีความสามัคคีปรองดอง บัดนั้นล่ะว่าแต่การเมืองการเมืองจังซั่นจังซี่ตั้งแต่หมอลำคักๆพี่น้อง บ่เข้าใจกัน ก็ยังคอมเมนต์โจมตีกันว่าให้กัน แล้วแห่งการเมืองนี่คนทั้งประเทศ มันสิ เป็นคือจังเฮาหวังได้จังใดขนาดคนอีสานหลายๆว่ากันว่ามักหมอลำคนละวงซื่อก็ยังมาเถียงกันบ่มักศิลปินผู้นี้ก็เข้าไปคอมเมนต์ด่าผู้นั้นผู้นี้ ผู้บ่มักผู้นี้ก็ไปโจมตีผู้นั้นผู้นี้กลายเป็นแตกแยกกันในวงการหมอลำ เฮา เข้าไป เลือกเบิ่งศิลปินที่เจ้าของชื่นชอบวงที่เจ้าของชื่นชอบช่องที่เจ้าของชื่นชอบ ดีบ่หรือว่าคลิปนี้เกี่ยวกับผู้นี้บ่อยากเบิ่งก็แค่เลื่อนผ่านแค่นั้นเนาะพี่น้องเฮ็ดใจให้เป็นกลางๆซึ่งทางพ่อใหญ่ผานเองก็ถ้าสิเว้าไปแล้วก็เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับวงการหมอลำเกือบทุกวง เลยก็ว่าได้ แต่ว่าช่วงหลังมานี่สิด้วยปัจจัยหลากหลายอันบ่ว่าสิเป็นหนึ่งละยอดวิวขึ้นสองความเป็นกันเอง เฮ็ดแล้วสำบายใจเฮ็ดแล้ว ปัญหาต่างๆนานาก็บ่มี หยังหลายจังซี่เนาะพี่น้องและด้วยความฮัก ความผูกพันกับลูกกับเต้าในตัวลูกตัวเต้าก็เลยเห็นสิเห็นว่าช่องเฮาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ วง สาวน้อยเพชรแพง หลายขึ้นกว่าเก่า นี่ล่ะพี่น้องเป็นที่มาแต่ว่าที่จริงแล้วก็เฮ็ดเกือบทุกวง นั่นล่ะ ในวงการหมอลำอยากอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรม ให้หมอลำอยู่คู่กับคนไทยคนอีสานเฮาไปโดนๆเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมา ตามติดเบิ่งว่าสิไปได้ดีปานใดในเส้นทางของศิลปิน ของน้องคำหล้าลำละครเพชรลำเพลิน สมกับเพิ่นข้ามโขงข้าม แม่น้ำ ข้ามน้ำข้ามทะเลมา เมืองไทยบ่สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ